ตอนนี้ผมก็เอาอันนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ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 
มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารามาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่
นี่ไฟดับเรียบร้อย ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ แปะไว้ ตอนนี้คือมันมารอตีผมข้างล่างแบบเต็มเลยคุณผู้ชมเห็นปะ ถ้าเกิดผมร่วงลงไปเนี่ยคือรับรองว่าเสร็จแน่นอนนะครับนะ
สบายใจกว่ากินพารา
มีทั้ง ไอตัวเล็กนะครับรอผมเต็มไปหมดเลย
เด็กวัดร้องเบ้าสีการ้องเย่ที่คาดผมหลวงตาโคตรเท่หลวงพ่อไปเอามาจากที่ไหนหลวงพ่อไม่ได้เอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกล
ดูดิ มันยืนอยู่ข้างล่างแบบประมาณ 5-6 ตัวได้นะครับที่ผมนับได้ตอนนี้นะ ใจหนึ่งผมก็อยากลงไปเอาโต๊ะแล้วก็มาล้อมรอบบ้านให้มันเสร็จๆไปนะครับ
หลวงพ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
แต่ว่าคุณผู้ชมดูจำนวน SCP ดิ คุณผู้ชมดูดิ
นี่หลวงพ่อไปเอามาจากที่วัดแน่เลยมันใส่แล้วแก้ปวดหัวได้มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้
คือแบบมันเยอะจัด เฮ้ยมีคนมาหาเรา เฮ้ยมีคนมาหาเราว่ะ เฮ้ยเราต้องต
อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่
่ อทางเพื่อต้อนรับเขา
สบายใจกว่ากินพารา มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่
อุ้ย อุ้ย เชี่ยแล้วไงไม่ อย่าพึ่ง
สบายใจกว่ากินพารา เด็กวัดร้องเบ้าสีการ้องเย่ที่คาดผมหลวงตามันโคตรเท่หลวงพ่อไปเอามาจากที่ไหนหลวงพ่อไม่ได้เอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกลแต่หลวงพ่อซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
ไม่ เราจะตายไม่ได้โอ้โหดูจำนวนที่มันตามมาดิ
นี่หลวงพ่อเอาไปใช้ในวัดแน่เลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อาตมาใช้แก้ปวดหัวนะโยมที่คาดผมว่า
คือตอนนี้เรายังหยุดวิ่งไม่ได้เราต้องให้เพื่อนเราเนี่ยเป็นเหยื่อล่อก่อนนะคุณผู้ชมครับขอโทษเลยนะเพื่อน
ชุดโกโกวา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 โกโกวา
โอ้โหภาพตกลงมาอีกแล้วบ้านของเรานี่มัน เพื่อนไปเร็ว ไปเร็วมันมาเต็มเลยเพื่อน
โกโกวาของอาตมาที่คาดผมนั่นนะ
ให้ตัวหนึ่งมันเหยื่อล่ออีกแล้ว <laughs> ทำไมเรามันเลวอย่างนี้วะเนี่ย
ใช้แทนยาพารา
ให้เพื่อนต้องรู้กี่คนเนี่ยเป็นเหยื่อล่อ
แก้ปวดหัวได้นะ
แต่ตอนนี้เราหยุดวิ่งไม่ได้เราห้ามตาย
อาตมา
เราหยุดวิ่งไม่ได้ถ้าเกิดหยุดวิ่งเนี่ยมันตามมาตีทันแน่ครับคุณผู้ชม
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกโกวาโกโกโกวาอาตมาใช้ที่คาดผมแทนยาพารา
เลือดเราแบบเหลือ 50อ่ะ คือใจ